สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมนะครับเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับ ยังอยู่กับรายการชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนนะครับ เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆในภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าชาติพันธุ์นะครับ ผมได้มีโอกาสไปเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆและการนำมาเรียบเรียงตัดต่อนะฮะ มา คือท่านถ่ายทอดให้ท่านได้ชมนะครับเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรม ของชนชาติพันธุ์นะครับภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะพาท่านไปชมวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหูครับ ลาหูหรือว่าพี่น้องมูเซอร์นะฮะมีหลายกลุ่มนะครับทั้งมูเซอร์ดำมูเซอร์แดงนะครับก็มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และ มีความโดดเด่นเป็นของตนเองนะครับก็มีความงดงามแห่งชนชาติพันธุ์หนึ่งนะครับโดยเฉพาะทั้งการแต่งกายภาษาอู้แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีและการแสดงต่างๆนะครับวันนี้ผมพาท่านไปชมวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนครับชนชาติพันธุ์ลาหูครับผม ครับสำหรับพี่น้องลาหูนะฮะตามประวัติศาสตร์ของชนชาติลาหู เมื่อมานานมานี่ครับต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย ปีนะครับ โดยชาวลาหูนี่มีถิ่นฐานตั้งดั้งเดิมอยู่ที่ทิเบตนะครับ แล้วก็อยู่ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ต่อมาก็ได้ทยอยอพยพลงมาอยู่ทางตอนใต้ของจีนนะฮะ โดยแบ่งออกเป็นสองสายนะครับส่วนหนึ่งอพยพเข้ามาในแคว้นเจียงตุงประเทศเมียนมาเมื่อ ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นะครับและก็ราวพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ก็ได้เข้ามาอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย โดยตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรกนะครับ อีกส่วนหนึ่งได้อพยพเข้าไปในประเทศลาวและก็เวียดนามนะฮะทั้งนี้ชนเผ่าลาหูได้แบ่งเป็นเผ่าย่อยอีกหลายเผ่านะครับบ่ว่าจะเป็นลาหูดำลาหูแดงลาหูเหลือง ลาหูขาวลาหู ชีแลนะครับแล้วก็ลาหูปะกิวนะฮะแล้วก็ลาหูปะแก้วลาหู เฮกะนะครับเป็นต้นนะครับ
โอ้เชียงรายอยู่หลายอำเภอครับอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยอำเภอเมือง อ่าอำเภอเชียงของก็มีอำเภอพะเยาเมืองราย อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับแต่ลาหูเยอะที่สุดได้อยู่เวียงป่าเป้ากับแม่สวยครับผม
ลาหูนี่จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างไรครับ
เอ่อเรื่องของการล่าสัตว์ครับผม เรื่องของการล่าสัตว์กับการใช้ชีวิตในป่า เป็นเอกลักษณ์เลย ครับถ้าพูดถึงลาหูเนี่ยจะจะต้องนึกถึง การใช้ชีวิตในป่า
ปัจจุบันนะครับในของประเทศไทยเขาเนี่ยมีพี่น้องลาหูอาศัยอยู่ ประมาณ หนึ่งแสนถึงสองแสนคนนะครับ โดยกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ตามแนวชายแดนไทยพม่า กว่า แปดร้อย หมู่บ้านนะครับ พื้นที่ที่มีชาวลาหูอยู่อาศัยอยู่มากได้แก่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ตาก และก็กำแพงเพชร โดยเฉพาะตามพื้นที่ติดๆกับชายแดน ส่วนใหญ่แล้ว ชนเผ่าลาหูมักจะอาศัยปะปนกับชนเผ่าอื่นๆ หรือคนไทยนะครับ
เอ่อตรงนี้ภาษาลาหูเขาฮ้องว่าขอแจครับขอแจหรือภาษาไทยฮ้องว่าต้นวอ ต้นวอเนี่ยจะจะตั้งจะหรือจะจักสร้างขึ้นในช่วงเทศกาล กินวอหรือตุปีใหม่ตรุษจีนครับตรงกับคนจีน เริ่มประมาณปลายเดือน มกราถึง เดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีครับ
ครับที่ท่านเห็นนี่ก็คือต้นวอนะครับ ใจประกอบพิธีปีใหม่หรือว่ากินวอนะครับ ประเพณีปีใหม่กินวอภาษาลาหูก็ว่า ข้าเจ้าเวนะครับจัดขึ้นภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจจากการทำไร่ทำนาทำสวนหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ อาจจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมหรือเดือนเมษายนนะครับ เป็นเทศกาลที่ทุกคนในครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากันนะครับ พิธีฉลองปีใหม่ของชาวลาหูจะมียาวนานถึงสิบสองวัน โดยแบ่งกันเป็นสองช่วงนะฮะช่วงแรกเป็นการฉลองของผู้หญิงนะครับ มีระยะเวลาหกวัน ช่วงที่สองเป็นการฉลองของสุภาพบุรุษนะครับหรือว่าประจายนะครับ มีระยะเวลาหกวันเช่นกัน ระหว่างช่วงแรกกับช่วงที่สองนี้จะมีวันพัก หนึ่งถึงสองวันนะครับหลังจากนั้น หลังจากสองวันนี้แล้วกลางคืนจะมีการเต้นรำทุกๆค่ำคืนนะฮะตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงรุ่งสางนะครับ และตอนกลางวันก็จะมีการละเล่นที่แตกต่างกันไปนะฮะโดยผู้ชายเล่นขว้างลูกข่างนะครับผู้หญิงจะเล่นลูกสะบ้านะครับ รวมถึงการเล่นโยนลูกบอล โดยปัจจุบันพบว่าชาวลาหูยังจัดฉลองปีใหม่เป็นช่วง เป็นสองช่วงเหมือนเดิมนะฮะแต่ทั้งเพศหญิงและเพศชายก็จะเข้าร่วมฉลองเทศกาลทั้งสองควงร่วมกันด้วย เทศกาลฉลองปีใหม่หรือว่าเคาะเจ้าเวนี่จะมีการจุดเทียนขี้ผึ้งสอด สวดอ้อนวอนเทพเจ้าตีนับถือเพื่อให้เกิดความสุขสงบและความอุดมสมบูรณ์และทุกครอบครัวที่อยู่ในชุมชนนะครับ เมื่อใกล้จะเสร็จงานปีใหม่ชาวลาหูก็จะต้องไหว้ ต้นวอและก็ อือซานะครับเพื่อขอพรจากเทพเจ้าให้คุ้มครองบรรดาลูกหลานชนเผ่าให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามได้ผลดี
เฉลิมฉลอง บ่ต่ำกว่าสิบวันนะครับจะเป็นสิบสองวันก็คือถือว่า เดือนละครั้งเดือนละหนึ่งวัน
เดือนละหนึ่งวันเลยนะเจ้าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะเจ้า
ครับ
แล้วเขาจะสังเกตนะเจ้าแถวที่มีผู้หญิงและผู้ชายที่เหมือนเปิ่นมี อะไรผ้าอยู่หลังๆนะเจ้านี่ค่ะเปิ่นแปลว่าอะไรอย่างเจ้า
อันนี้ลาหูดำครับตรงนี้มันเตรียมเตรียมชุดการแสดงนะครับเรื่องของ วิถีชีวิตก็คือจะแสดงสะท้อนผ่าน ในหนึ่งปีเนี่ยเขาทำกิจกรรมอย่างห้องก็คือเดี๋ยวจะจะได้ชุดแรกเนี่ยเขาจะได้ชมการแสดงวิถีชีวิตในรอบปีครับ
ทางด้านวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าลาหูนั่นนะครับ โดยปกติแล้วชนเผ่าลาหูจะชอบอาศัยอยู่บนพื้นที่สูงแล้วก็เป็นชนเผ่าที่บ่ชอบ บ่ชอบความวุ่นวายนะครับ มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายเป็นชนเผ่าที่สามารถปรับตัวเข้ากับผู้คนได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะยังชีพด้วยการเป็น ชาวนานะครับปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับเพื่อการบริโภคในครอบครัวนะครับ ลาหูยังภาคภูมิใจกันเป็นนักล่าสัตว์ นอกจากนั้นพวกเขายังเคร่งครัดกับกฎระเบียบของความถูกและผิด ทุกๆคนจะตอบคำถามในพื้นฐานเดียวกัน กับคนรุ่นเก่า ชาวลาหูเข้มแข็งต่อการยึดมั่นต่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการทำงานกันเพื่อ ยังชีพลาหูอาจจะเป็นคนกลุ่มที่มีความเท่าเทียมกับทางด้านเพศ มากที่สุดนะครับมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
มือกับการแสดงเต้นล่องลำของแม่พี่น้องลาหูเจ้า
ขอขอเชิญครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายด้านนอก
ครับพี่น้องชนชาติพันธุ์ลาหูนะครับก็ถือว่าเป็นชนชนชาติพันธุ์หนึ่งนะครับที่อพยพมาจากทางภาค จังจีนตอนใต้นะครับผ่านเข้ามายังพม่ามายังภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะครับเพราะว่าทางแม่จันแม่สายเชียงของเชียงแสนนะ ก็ทุกวันนี้นะครับพี่น้องลาหูหรือว่ามูเซอร์ก็ยัง ทำหน้าที่ ดำรงดำรงชีวิตอยู่ประกอบอาชีพนะครับตั้งหลักปักฐานเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมของ ไทยเฮานะครับดังนั้นวันนี้นะครับเพจคนเหนือนำเสนอพี่น้องลาหูท่านได้ชมครับ ตอนหน้าจะเป็นชนชาติพันธุ์อย่างนั้นครับอย่าลืมติดต่อผมติดตามผมต่อไปนะครับ